สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ครูจะมานำเสนอในเรื่องของ นิทานประกอบสำนวนหมาหัวเน่า เรื่องเจ้าตูบจอมเกเรกับเพื่อนที่หายไป เราไปดูที่ ความหมายของสำนวนหมาหัวเน่ากันก่อนนะคะ สำนวนหมาหัวเน่าใช้เปรียบเปรยถึงคนที่ไม่มีใครสนใจ ไม่มีใครอยากคบค้าสมาคมด้วย มักเป็นเพราะ บุคคลนั้นมีพฤติกรรมไม่ดี น่ารังเกียจ หรือสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่น จนถูกสังคมรังเกียจและโดดเดี่ยว ที่มาสันนิษฐานว่ามาจาก ภาพของสุนัขที่ตายแล้วและส่งกลิ่นเหม็น ไม่มีใครอยากเข้าใกล้หรือสัมผัส ลักษณะการใช้งานใช้ในการตำหนิหรือกล่าวถึงบุคคลที่ถูกผู้อื่น มองในแง่ลบ ทีนี้มาที่นิทานประกอบสำนวนนะคะ เรื่องเจ้าตูบจอมเกเร จอมเกเรนะคะ กับเพื่อนที่หายไป ณ หมู่บ้านแสนสุข มีสุนัขตัวหนึ่ง ชื่อว่าเจ้าตูบ เจ้าตูบเป็นสุนัขที่แข็งแรงและซุกซน แต่ด้วยนิสัยที่ชอบแกล้งเพื่อนๆ ทั้งกัดหางแมว ขโมยอาหารกระรอก และเห่าเสียงดังรบกวนชาวบ้าน ทำให้ไม่มีใครอยากเล่นหรือเข้าใกล้เจ้าตูบเลย เมื่อถึงเวลาเล่นสนุก สุนัขตัวอื่นๆ จะพากันไปวิ่งเล่นในทุ่งหญ้า แต่เจ้าตูบมักจะถูกทิ้งไว้ให้อยู่ตัวเดียว ไม่มีใครอยากแบ่งปันของเล่น หรือพูดคุย กับมัน เจ้าตูบรู้สึกเหงาและสงสัยว่าทำไมเพื่อนๆถึงไม่อยากอยู่ใกล้ วันหนึ่ง เจ้าตูบเห็นกระรอกน้อยกำลังเก็บผลไม้ เจ้าตูบคิดจะแกล้งกระรอกน้อยเหมือนเคย แต่เมื่อเห็นแมว <laughs> ขอโทษค่ะ เห็นแววตานะคะที่หวาดกลัวของกระรอกน้อย เจ้าตูบก็รู้สึกผิดขึ้นมา มันเริ่มคิดทบทวนการกระทำของตัวเอง ที่ผ่านมา ต่อมาเจ้าตูบตัดสินใจเปลี่ยนแปลงตัวเอง มัน เลิกแกล้งเพื่อนๆ ช่วยเหลือสัตว์ตัวเล็กๆ และไม่ส่งเสียงดังรบกวนชาวบ้าน แรกๆเพื่อนๆก็ยังคงระแวง แต่เมื่อเห็นความจริงใจและความเปลี่ยนแปลงของเจ้าตูบ พวกเขาก็เริ่มเปิดใจและเข้ามาพูดคุย ด้วยในที่สุด เจ้าตูบก็มีเพื่อนมากมาย พวกเขาพากันวิ่งเล่นอย่างสนุกสนาน แบ่งปันอาหารและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เจ้าตูบเข้าใจแล้วว่าการมีนิสัยที่ไม่ดีจะทำให้กลายเป็นเหมือนหมาหัวเน่าที่ไม่มีใครอยากเข้าใกล้ แต่เมื่อปรับปรุงตัวเองและทำดีกับผู้อื่น ก็จะได้รับมิตรภาพและความสุขกลับคืนมา ข้อคิดจากนิทานการมีนิสัยที่ไม่ดีและการสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่น จะทำให้รู้สึกโดดเดี่ยวและไม่มีใครอยากคบค้าสมาคมด้วย การปรับปรุงตัวเองและทำดีกับผู้อื่นจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้เราได้รับมิตรภาพและความสุขในที่สุดนะคะ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของสำนวนหมาหัวเน่านะคะ ก็คือนิทานประกอบสำนวนก็คือเรื่องเจ้าตูบจอมเกเรกับเพื่อนที่หายไปนะคะ เราก็ต้องเป็นเพื่อนที่ดีของกันและกัน หรือว่าใครที่เกเรหรือว่ามีข้อที่ต้องปรับปรุง ถ้ามีใครเตือนเราก็รับ แล้วก็ปรับไป ถ้าเป็นสิ่งที่ดี ถ้าเป็นสิ่งที่ดีแล้วเราก็ฟังว่าเราเป็นสิ่งที่ดีแล้วเราก็ทำต่อไป อันไหนไม่ดีเราก็ปรับไปนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ สวัสดีค่ะ